ขอน้อมระลึกถึงคุณอันยิ่งของปิยมหาราชา ตากสินมหาราชา นเรศวรมหาราชา ภูมิพลอดุลยเดชมหาราชา มหาวชิราลงกรณเกล้าเจ้าอยู่หัวมหาราชา สวัสดีปีใหม่ 2567 ครับพี่น้องร่วมชาติ วันนี้อยากจะขอพรปีใหม่จากพวกเรากันเองนะฮะ วันนี้เราขอพรปีใหม่จากรัฐบาลก็คงไม่ได้นะฮะ แล้วก็จะขอพรปีใหม่จากองค์กรของรัฐหน่วยงานของรัฐก็คงพึ่งไม่ได้ ที่ผ่านมาเราเห็นแล้วว่าประเทศไทยในรอบ 10 ปีที่ผ่านมาเนี่ย เข้าสู่กระบวนการรัฐล้มเหลวโดยสิ้นเชิงนะครับ ผมยืนยันว่า 10 ปีที่ผ่านมาประเทศไทยเข้าสู่กระบวนการรัฐล้มเหลวโดยสิ้นเชิง แม้แต่เลือกตั้งมาแล้วก็ยังล้มเหลว จากการแถลงการณ์ของบริษัทยักษ์ใหญ่ บริษัทมหาโจรปล้นสตางค์ไทยนะฮะ เราได้ยินแล้วนะฮะ บริษัทมหาโจรปล้นสตางค์ไทย เขาแถลงการณ์ออกมาแล้วว่าการเติมน้ำมันไม่ครบจำนวนไม่ผิดกฎหมาย กฎหมายมีไว้ปกป้องคนกระทำความผิด อย่างนี้ไม่เรียกว่ารัฐล้มเหลว จะเรียกว่าอะไร ในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยนะ ผมก็นึกอยู่แล้วว่า ทหารปฏิวัติเข้ามาเนี่ย มันก็เสร็จนายทุนสามานย์เหมือนเดิม จำได้ไหม ก่อนปฏิวัติรัฐประหาร แก๊ส NGV ราคาประมาณ 13 บาท 50 ถึง 15 บาท 50 ภาคประชาชนต่อสู้แทบตายไม่ให้ขึ้นราคา พอรัฐบาลประยุทธ์มาอยู่ 9 ปี แม่งขึ้นราคามา 19 บาท เป็นประวัติศาสตร์ชาติไทยครับ ราคาแก๊ส NGV จาก 13 บาท 50 หรือ 15 บาท 50 ในบางพื้นที่ มันขึ้นมา 19 บาท ในยุครัฐบาลประยุทธ์ แค่นี้เราก็พิสูจน์ได้แล้วว่าไม่ว่าเผด็จการหรือประชาธิปไตยฉบับซื้อเสียง คือรัฐล้มเหลว ยุคประยุทธ์เป็นเผด็จการเบ็ดเสร็จ มีอำนาจเบ็ดเสร็จ พลตำรวจตรีประวีณต้องหนีไปต่างประเทศ หมู่อาร์มต้องมาขอความช่วยเหลือจากวีระสมความคิด น้องแตงโมตาย อัจฉริยะต้องมาต่อสู้เรียกร้องความเป็นธรรม จีนเทา ชูวิทย์ต้องออกมาต่อสู้ ปกป้องประชาชน ปกป้องประเทศชาติ วันนี้สายไหมต้องรอด ต้องมาปกป้องประชาชนแทนหน่วยงานของรัฐ เราจะเห็นได้ว่า 10 ปีเต็มๆ ที่ผ่านมาองค์กรของรัฐล้มเหลวโดยสิ้นเชิง แล้ววันนี้ทุนสามานย์ก็เป็นใหญ่ในแผ่นดินเหมือนเดิมนะฮะ การที่บริษัทมหาโจรปล้นสตางค์ไทยออกมาประกาศยอมรับว่า การเติมน้ำมันไม่เต็มลิตรไม่ผิดกฎหมายเนี่ยชิบหายแล้ว กระบวนการยุติธรรมไทย กระบวนการกฎหมายไทยจะมีไว้ทำไมวะเนี่ย แสดงว่ากระบวนการยุติธรรมไทย กระบวนการกฎหมายไทยมีไว้ปกป้องคนทำผิดใช่ไหม เพราะกฎหมายมันเขียนมาผิดเนี่ย มันเอาปรัชญาแบบนี้มา แล้วองค์กรของรัฐเป็นไง หน่วยงานของรัฐ นายกว่าไงเงียบเป็นเป่าสาก วันนี้เป็นเครื่องพิสูจน์แล้วว่าประชาชนต้องพึ่งกันเองครับ เราพึ่งนักการเมืองไม่ได้ เราพึ่งกลไกของรัฐไม่ได้ เราพึ่งกระบวนการยุติธรรมไม่ได้ ประชาชนต้องสอนครับ ปีนี้ 2567 มันเป็นปีแห่งความก้าวหน้าครับ เลข 5 เลข 6 เลข 7 มันอยู่ด้วยกัน ประชาชนต้องร่วมมือกันครับ ต้องสามัคคีกัน เราพึ่งนักการเมืองไม่ได้ เราเลือกพรรคที่เรารัก เราชอบ เขาก็ไม่ได้เป็นรัฐบาล วันนี้ประชาชนต้องร่วมมือกัน สั่งสอนทุนสามานย์ สั่งสอนนักการเมืองซื้อเสียงครับ ไม่เติมน้ำมันในปั๊มที่คดโกงประชาชน ไม่อุดหนุนทุนสามานย์ที่ขายของและเอาเปรียบประชาชน แล้วไม่อุดหนุนพรรคการเมืองหรือนักการเมืองที่ชั่วช้าสามานย์ โกหกมดเท็จ ทรยศตบัดสัตย์กับประชาชนครับ วันนี้ครับประชาชนต้องร่วมมือกัน เราพึ่งหน่วยงานของรัฐไม่ได้ พึ่งองค์กรรัฐไม่ได้ ต้องพึ่งประชาชนครับ ต้องหันมาสั่งสอนทุนสามานย์ให้รู้ว่า ประชาชน 60 ล้านคนก็คือมดล้มช้าง ช้างตัวใหญ่แค่ไหน ถ้ามด 60 ล้านตัวมันก็ต้องล้มได้ ทุนสามานย์จะยิ่งใหญ่แค่ไหน ประชาชน 60 ล้านคนไม่เติมน้ำมันมันด้วยมันอยู่ได้ไหม ทุนสามานย์จะรวยกี่แสนล้าน ถ้าเราไม่เข้าอุดหนุนมันนะครับ วันนี้มันหลอกให้ประชาชนเลี้ยงหมูเลี้ยงไก่เลี้ยงเป็ด ซื้ออาหารจากมันไปแล้วมันก็แอบไปนำเข้าเนื้อจากต่างประเทศจริงหรือไม่ ข้าราชการตองฉินไปไล่จับมันแม่งโดนย้ายไป 24 ชั่วโมง วันนี้ครับเรามาช่วยกันสั่งสอนทุนสามานย์ระดับยักษ์ใหญ่สองบริษัทยักษ์ใหญ่ทั้งประเทศครับ รวมตัวบอยคอตครับ ไม่เติมไม่ซื้อสินค้าจากพวกมัน และสั่งสอนนักการเมืองชั่วช้าสามานย์เนี่ยครับ ไม่อุดหนุนมันไม่สนับสนุนมัน เลือกตั้งสมัยหน้าเราไม่เลือกครับ สวัสดีครับ